สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ นุชพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวรถเข้าตลาดกลางผลไม้ตะพงนะคะและแน่นอนค่ะ ชื่อว่าตลาดกลางผลไม้ตะพงก็ต้องมีผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวจังหวัดระยองก็ต้องไม่พลาดนะคะ ที่จะมาตลาดกลางผลไม้ตะพงตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นโซนด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ได้ดูบรรยากาศว่าชาวสวนนะคะ เขานำผลไม้จากสวนนะคะ สดๆนะคะ มาตั้งขายนะคะ เป็นบูธเป็นร้านแบบนี้สองข้างทางเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ในโซนของตลาดกลางผลไม้ตะพงนะคะแต่จะอยู่ด้านข้างๆนะคะ ตรงตลาดกลางผลไม้ตะพงตรงนี้เนี่ยจะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ เป็นตลาดสดในศูนย์รวมการค้านะคะ ผลไม้ของจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้นะคะ ผลไม้ที่ขึ้นชื่อนะคะ ก็ได้แก่พวกเงาะมังคุดนะคะ ทุเรียนลองกองนะคะ ในรอบๆบริเวณตลาดตะพงตรงนี้จะมีพื้นที่ในการทำสวนของเกษตรกรนะคะ ติดกันเป็นจำนวนมาก โดยแต่ละสวนเนี่ยก็จะนำผลผลิตนะคะมาจำหน่ายที่ตลาดแห่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ผลไม้ที่สดๆนะคะ ใหม่ๆนะคะ จากสวนทุกวันนะคะ หลายสวนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวเดินชมแล้วก็เดินชิมผลไม้ในสวนนะคะ ตรงนี้นะคะเรามานะคะก็เห็นนะคะในช่วงบรรยากาศตอนนี้ยังไม่ถึงเทศกาลนะคะ งานผลไม้ตะพงนะ ในวันที่ 9 ถึง 15 พฤษภาค่ะ ต้นเดือนพฤษภานั่นเอง ใครนะคะอยากแวะมานะคะ เดินจิมช็อปได้ผลไม้สดๆนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ตลาดกลางผลไม้ตะพงนะคะ ในช่วงที่เทศกาล ตอนนี้ยังไม่ใช่เทศกาลก็ยังมีผลไม้สดๆจากสวนนะคะ หลากหลาย ผลไม้เลยนะคะ ที่จะมาวางขายโดยชาวสวนนะคะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปเดิน ดูราคาดูผลไม้นะคะ เพราะว่า เมืองระยองเนาะจังหวัดระยองเนี่ยก็ขึ้นชื่อเป็นราชาแห่งผลไม้นะ
อย กว่าจะแกะกว่า
กว่าจะได้กินแบบนี้เนาะ
เพราะฉะนั้นเอาแล้ว
อ๋อ
แล้วไม่ปล่อยให้มันสุกเหรอ
ฮะ เอาสุกมันก็ทอดไม่ได้ตีเฮีย
อ๋อ
ถูกมันก็ทอดดำไงคะ
อ๋อเราก็เ
มันจะดำใช่ไหม
ใช่
จ็บมาแบบนี้ก่อนเลยอืม
ใช่ อันนี้คือทุเรียนลูกไซส์เบ้อเร่ออะค่ะ
อ๋อค่ะ
นะลูกประมาณเนี้ยเอามาทอดแบบนี้เลยก่อน
อืม
เพราะว่านั้นนะขายก็ไม่ค่อยมีคนซื้อไงเฮียนะเหมือนลูกใหญ่ๆเงี้ย
เหรอ
อ๋อใหญ่มากอืม
ใช่ไหมพวกพี่ก็ไม่กล้าซื้อกลัวสุก
อ้าวแล้วไม่ส่งออกเหรอ
เหรอคะ <chuckles>
ฮะส่งออกก็สวยๆงามๆสิคะประเทศไทยต้องได้
เหรอ
อืม
หน้า
<chuckles>
แต่ปีนี้ไม่ได้ค่ะ ปีนี้โดนเขาตีกลับมาสองรอบแล้วเนี่ย
เหรอคะ
อ๋อ
เมื่อเช้าเพิ่งออกข่าวว่าทุเรียนเราอ่ะ
อ่า
drop ลงไปเยอะเลย
อืม
เพราะว่าเวียดนามสวมสิทธิ์เป็นของเรา
เวียดนาม
อืม
แล้วเขาขายถูกกว่าด้วย
ถูกกว่าด้วย
ใช่ แล้วจีนมันก็อย่างว่าเนาะมันมีเรื่องภาษีมาเกี่ยวตอนเนี้ย เขาก็เลยไกลแม่ค้าที่สวนเนี่ยแย่หน่อยนึง
ถุงใหญ่ๆอย่างนั้นเท่าไหร่อะคะ
อ๋อถุงนั้น5 โลจ้ะ ถ้าซื้อขายราคาก็จะมีราคาส่ง
ค่ะ อ๋อ
5 โลประมาณเนี้ย
5 โลนี้เท่าไหร่คะ
โลละ
ถ้ายก5 โลอ่ะก็จะ850ก็ 4,650
อืม อืม
เบอร์สวยเลยนะ ถ้าเบอร์เล็กลงมาก็จะลองไปเรื่อย
อืม อ
อ๋อ
ๆช่วงนี้ทุเรียนมันยังถูกนะพี่ถ้าเกิดอีกสักพักมันจะขึ้นตาม
ืม ตามราคา
สินค้า
ถูกเหรอช่วงนี้อะแพง
ทุเรียน
900นะ
ฮะ
ปีที่แล้ว1,200นะ
อืม
เหรอ
ปีที่แล้วทุเรียน1,200พี่สังเกตเลยถ้าทุเรียนดิบแพงทุเรียนทอดจะขยับขึ้น
อ
เป็นวัฏจักร
ืม
เห็นเขาบอก
ปีนี้ยังถูกเนี่ย 900เนี่ย900
อืม
800เนี่ยถือว่ายังถูก ปี
แน่นะถ้าทุเรียนมันแพงก็ขึ้นอีก
เขาก็จะขึ้นตามวัตถุดิบ
อ๋อค่ะ
ก็ขึ้นตาม
ที่ไอเนี่ยค่ะไอเนี่ยที่เขามาเนี่ย
ถ้าลูกมาแพงมันก็
อืม อันนี้นี่มีเครื่องหั่นใช่ไหมคะ
นูน
อ๋อ
แล้วถึงบอกว่ายังไม่เสร็จ
<laughs>
เอ้ยงานตะพงนี่มีวันไหนสิ้นเดือน
9ค่ะ
วันที่29
9 ถึง 15
อ๋อเก้า
ที่ 9
เอากำลังเลยค่ะกำลังขึ้นสูงแล้ว
เปิดงานวันที่9
กำลังทำ
อ๋อ
ที่เรามีงานผลไม้ประจำ
ธรรมดาวันที่3มัน ปกติวันที่ 3 พฤษภา
อาจจะตรง อ๋อเขาแล้วแต่
ก็จะแล้วแต่เขาดูของว่าถ้ามันมี
จังหวัดเขาจัด
มัน
แก่มีสุก
อ๋อมันสุกช้ามันก็
ก็รอเงาะรอมังคุดเยอะ
อืม
เขารอของจังหวัดระยองออกเยอะๆค่ะเขาถึงจะจัดพร้อมกัน
ตอนนี้จันทร์นี่
เกิดแล้ว
ๆจันทร์ก็มีแล้วแต่
เหรอ
จันออกเยอะแล้วค่ะ
ว่า
มันไล่จากตราดจันทร์
แต่ว่า
ใช่ถ้าทางจันทร์ก็จะมีเงาะอะไรนะเขาเรียก
ง้ออะไรที่เจ๊เราวันนั้นเหมือนง้อโรงเรียนนั่นแหละแต่เป็นอีกตัวหนึ่ง
เงาะอะไรเหมือนเงาะโรงเรียนเนี่ยเขาเรียกเงาะอะไรอ่ะ
จันน่ะเขาออกเร็วนะ เนี่ย
ออกเร็ว
พวกนี้เขาออกเร็วเพราะว่าเขาต้องส่งลงให้ทัน
อ๋อส่งลง
คือบางทีถ้าคนนั่นเป็นก็ดีหน่อยถ้าคนเจออ่อนเขาก็กลับมาเหมือนเดิมเพราะตอนนี้ของเรา
อ่อนก็เสียชื่อเขาครั้งเดียวเขาก็ไม่เอาแล้ว
ก็นี่ไงปัญหานี่ไงปัญหาที่ตีกลับมาเพราะว่าเขาตรวจไม่ผ่านแลบไง
อืม
ก็โดนตีกลับ
อืม
จีนนะถ้าตีกลับตู้หนึ่งมันก็ตีกลับหมดละมันไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะเสียหายหรือเปล่า
อืม
พวกเราก็ต้องไปเอาจากตรงนั้นแหละค่ะมาขาย
อ๋อต้องตีกลับ
เขาก็ต้องตีกลับมาขาย ตีกลับมาหาเราก็ไม่ได้ถูกนะ ราคาส่งเขาถ้าลูกสวยอ่ะ มันเป็นกลไกตลาดยิ่งต่างประเทศปลูกแข่งเราได้เยอะเท่าไหร่ตอนนี้มาเลเซียก็ปลูกไต้หวันก็ปลูก
เอาละค่ะก็ได้เห็นนะคะวิธีการนะคะที่นำทุเรียนดิบมากว่าที่เราจะซื้อทุเรียนทอดกรอบนะคะทำไมราคาถึงแพงถึงสูงนะคะในการ ขายทุเรียนทอดกรอบก็ดูแล้วกันนะคะวิธีการขั้นตอนนะคะกว่าจะปอกนะคะกว่าจะหั่นใช้เครื่องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกว่าจะทอดเสร็จแล้วเอาไปอบนะคะที่ ให้ทำขายให้เรานะคะก็มีชิ้นใหญ่ๆก็ราคา800นะคะ900นะคะ ชิ้นกลางลงมานะคะก็ลดระดับลงมา750อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเศษเล็กๆเนี่ยก็500กว่าบาท600กว่าบาทนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พาทุกคนนะคะได้เห็นบรรยากาศนะคะการ เตรียมตัวทอดทุเรียนเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย อันนี้ที่เขาทอดเสร็จแล้วหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
ชิมได้ใช่ไหมคะ
ชิมเลยชิมเลย เดี๋ยวอันนี้ให้ชิม เอ๊ะนี่ชิมมานี่ บ้านไหนเป็นไหนวะเนี่ยนี่ คุณนี่
อันนี้เราต้องมาอบอีกรอบหรือว่า
ทอดเสร็จมาอบค่ะอบเกลือกับอบเนยมีสองแบบ
อืม อืม แบบสองชิ้นนะคะ
ชิมเลยอันนี้เนี่ย อันนี้เกลือนะ แล้วก็ อันนี้เนย เพราะว่าพวกเนี้ยอบแล้วมันจะซับเช็ดน้ำมันให้เราด้วยไงพอเนยมันจะหอมเนยไหมอาจจะมีกลิ่นหอมต่างกัน
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฮียโมกเจ๊พาซื้อขายทุเรียนปลีกส่งนะคะตามเบอร์โทรเลยอยู่ที่ตลาด กลางผลไม้ตะพงนะคะ นี่เป็นร้านที่
อืม
ทุเรียนพ่อค้าแม่ค้า เขามารับไปขายกลิ่นหอมมาก วิธีเคาะ
ราคาอยู่ที่
อ๋อ หมอนสุกอยู่นี่
ค่ะก็เห็นบรรยากาศนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดกลางเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมี ทุเรียนนะคะสำหรับขายส่งให้กับผู้ที่จะรับและไปขายต่อนะคะเรียกว่าร้านลงนะคะก็มีทั้งแบบสุกนะคะมีทั้งแบบดิบนะคะมีทั้งหลายราคานะคะเขาจะกองไว้นะคะสำหรับ ผู้ที่จะมารับซื้อแล้วไปขายต่อนะคะมีทั้งชะนีมีทั้งหมอนนะคะก็มีเยอะมากเลยนะคะเป็นร้านลงเป็นร้านส่งมีอยู่2ร้านอยู่ตรงตลาดกลางตรงนี้นะคะ นี่เลยใหญ่มากทุกคนคือบางอันก็สุกแล้วนะคะบางลูกก็สุกคือกลิ่นหอมมากนุชเดินเข้าไปกลิ่นหอมแบบหอม หอมมากเลยอะค่ะ
นี่เราอยู่ที่ตลาดกลางผลไม้ตะพงนะคะ จะพาทุกคนเข้ามาดูนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ เข้าไปเลย นี่ อันนี้จะเป็นโซนข้างในตลาดกลางนะคะ นี่เขากำลัง ทุเรียนทอด
ไม่ค่ะเสร็จสับจากบ้านเรียบร้อยค่ะอยู่หลังตลาดนี่เองแต่อันนี้ก็คือว่าลูกค้าบางท่านแบบอยากเดินทานร้อนๆเราก็แค่ใส่เตาแป๊บเดียว
อ๋อ
อ๋อ
ให้มัน
อันนี้มันต้องใช้เตาไฟฟ้าแบบใหญ่เพราะที่บ้านทำส่งด้วย
โอ้
เออหมอนทอด50 บาทเอง
ดูได้นะคะชิมได้นะ
ถุงใหญ่ถูกกว่านี้นิดนึง
ขนุนทอดเราเริ่มที่50ส่วนทุเรียนทอดเราเริ่มที่ 100 อบกรอบอร่อย
อ๋อนี่ขนุนทอดอืม
เนี่ยค่ะลองหยิบชิมได้เราไม่ซื้อเราไม่ว่า
<laughs> ค่ะ
ไม่ซื้อไม่ว่าเลย
ถ้าเป็นโลโลเท่าไหร่อะคะเนี่ย
อันนี้เป็นโลโลละพันค่ะยังไม่ขึ้นนะ
อ๋ออืม
เพราะว่าอันนี้ก็ตามราคาทุเรียนดิบ
คือคัด งานคัดเหรอคะอ๋ออ๋อค่ะ
ตามราคาทุเรียนดิบเลยค่ะ ไม่ได้รับมา
ค่ะ
ยังไม่ได้ขึ้น
แล้วถ้าเป็นเอาเศษๆอย่างเงี้ย
อันนี้ให้650จริงๆขาย700นะ
อ๋อ
ให้6เนี่ยค่ะถือว่าโลจริงๆมัน 700แต่หนูให้650
อืม อ๋อค่ะ
อันนี้ลองหยิบชิมได้เลยค่ะไม่ซื้อไม่ว่า
ค่ะ
ลองชิมดูได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะลองชิมได้เลยแล้วก็สามารถเพิ่มเกลือได้ด้วย100 200 300หนูขายหมดแล้วแต่จะซื้อ ครึ่งโล500แล้วแต่จะให้ขายทำได้หมด
อืม
อบกรอบอร่อย
อืมอร่อยมาก นี่ก็เป็นของฝากแล้วก็อาหารแห้งนะคะ บรรยากาศ อืมก่อนแล้วก่อน หมอนทอง160ดูราคานะคะ หมอนทองระยองที่หูลูกใหญ่มากทุกคน
ค่ะและนี่ก็เป็นร้านนะคะผลไม้ของแห้งนะคะแหล่งรวมผลไม้นอกฤดูกาลหรือในฤดูกาลนะคะที่มีให้แบบเยอะมากนะคะแบบคุณภาพดีมีทั้งทุเรียนมังคุดเงาะส้มแก้วมังกรหรือจะเป็นทุเรียนทอดของฝากพวกกะปิน้ำปลากุ้งแห้งขนมอาหารแห้งสารพัดสิ่งให้เลือกสรรเลยนะคะคือแบบเยอะมากอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดสดพื้นบ้านนะคะนุ้นไม่ได้เดินไปถึงนู่นนะคะก็จะมีซีฟู้ดมีของสดใดๆนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะคือแบบตลาดกลางผลไม้ตะพงนะคะเป็นตลาดสดพื้นบ้านนะคะก็มีทั้ง ของฝากเนาะของสดนะคะนี่ก็ใกล้ถึงเทศกาลงานผลไม้นะคะจังหวัดระยองแล้วก็ในวันที่ 9 ถึง 15 พฤษภาคมนี้นะคะใครว่างก็สามารถมาเดินเลือกซื้อเลือกชิมเลือกช็อปผลไม้สดๆจากสวนนะคะที่ตรงลานกลางสนามนั้นได้เลยนะคะวันนี้ก็นุชพาทุกคนได้ชมนะคะ ตลาดกลางผลไม้ที่เป็นเมืองแห่งราชินีผลไม้นะคะที่ตลาดกลางตะพงนะคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมการค้าผลไม้ของจังหวัดระยองนะคะเลือกซื้อทุเรียนโตๆได้เลยรสชาติสุดฟินกลับบ้านนะคะแล้วก็เลือกซื้อผลไม้สดๆส่งตรงจากสวนนะคะหวานอร่อยคุณภาพดีไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสละลองกองเงาะกระท้อนนะคะรวมถึงสินค้าแปรรูปจากผลไม้อื่นๆนะคะนอกจากนี้ในตลาดผลไม้นะคะไม่ได้มีแค่ผลไม้เท่านั้นนะคะยังมีพวกอาหาร ผักสดอาหารท้องถิ่นราคาถูกอีกด้วยนะคะถ้ามาระยองก็ผ่านมาเที่ยวภาคตะวันออกของไทยอย่างเงี้ยก็แนะนำแหล่งซื้อผลไม้ของฝากที่นี่อีกหนึ่งที่ละกันนะคะที่รับรองไม่มีผิดหวังเรื่องคุณภาพแน่นอนจ้า วันนี้นะคะคลิปนี้หากมีประโยชน์นะคะมี ประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางมาจังหวัดระยองก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากได้ที่ตลาดกลางผลไม้ตะพงนะคะ วันนี้นุชก็ลากันไปก่อนนะคะ หากคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ